สวัสดีค่ะชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้คือคลิปพิเศษค่ะดาวพุธย้ายนะคะไปอยู่ที่ราศีกรกฎส่งผลอย่างไรกับชาวมังกรบ้างนะคะคลิปนี้ก็จะมาอธิบายด้วยดวงดาวหลักดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ในเรื่องมีในเรื่องของไพ่ยิปซีเพิ่มเติมมีในเรื่องของแหล่งพลังงานโชคลาภที่ดาวพุธส่งผลกับชาวมังกรด้วยค่ะการทำนายในครั้งนี้ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปค่ะอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากเรื่องความรักเรื่องใหญ่ๆเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะส่วนใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะแล้วก็ส้มฝากกดติดตามนะคะกด subscribe ช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ โอเคค่ะสำหรับ ชาวมังกรนะคะในช่วงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เป็นช่วงที่ดาวพุธสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะกับชาวมังกรพอดีเลยอยู่ในเรือนที่เรียกว่าดาวพุธอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนปัตตนิ เรือนปัตตนิเกี่ยวกับหุ้นส่วน คู่ครอง เกี่ยวกับการทำธุรกรรมอะไรกับใครอะไรประมาณเนี้ยนะคะเอ่อเพราะฉะนั้น มีทั้งสิ่งที่ดีและต้องระวังนะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีพื้นดวงเป็นดาวที่ดีเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวที่เข้มแข็ง นะคะก็ต้องบอกว่าจะมีหุ้นส่วนที่ดี นะคะจะได้รับกำไรกำไรกำไรจากการทำงาน กับหุ้นส่วน นะคะจะดีมากๆแล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นก็จะประสบความสำเร็จค่ะวิธีการสังเกตอย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพื้นดวงดีนะการทำงานกับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จมากแล้วก็อาจจะในบางคนมีรถยนต์เป็นของตัวเอง ได้มีรถมีบ้านเป็นของตัวเองเลยนะคะคือแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่พีคและดีมากๆนะคะแล้วก็ ในบางคนอาจจะได้แฟน ได้แฟนดี นะคะหรือว่าแฟนของเราในช่วงนี้เขามียศมีตำแหน่งหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นมีหน้าที่การงานที่ดีประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะนะคะพอเขาประสบความสำเร็จสิ่งดีๆมันก็มาถึงเราด้วยอะไรประมาณนี้เลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือถ้าเกิดว่าด้วยความที่เอาจริงๆอ่ะมีเสาเล็งอยู่แล้วอ่ะ นะคะมีดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์แต่เขามีตำแหน่งเป็นเกษตรไงคะดาวเสาร์เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะก้ำกึ่งนะคะในหลายๆคนสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่ อาจจะมาทางฝั่งเราหรือมาทางฝั่งแฟนเราคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วนของเราได้นะคะโรคที่ต้องระมัดระวังให้มากคือโรคที่เกี่ยวกับผดผื่น ผดผื่นต่างๆเลย อะไรก็ได้สิวผดผื่นอะไรที่มันขึ้นน่ะ ขึ้นเป็นผดผื่นตุ่มๆอย่างเงี้ยต้องระวัง เออเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องความสะอาดนะคะของผิวหนังร่างกายแบบนี้เป็นพิเศษนะคะอาจจะต้องดื่มดื่มน้ำสะอาดให้เยอะขึ้นไหมนะคะเพื่อเป็นการป้องกันระวังดื่มน้ำสะอาดมากขึ้นมันก็ไปช่วยชะล้างเนาะอะไรที่มันแบบเราไปโดนฝุ่นละอองมานู่นนั่นนี่การดื่มน้ำก็ช่วยได้นอกจากการชำระร่างกายทุกวันอยู่แล้วประมาณนี้เลย นะคะ โอเคค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าในบางคนอาจจะมีบาปเคราะห์ในพื้นดวงดาวบาปเคราะห์ดาวอังคาร นะคะดาวเสาร์ราหูมฤตยูอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการทำสัญญาการทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับผู้อื่น เวลาทำหุ้นส่วนอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังต้องรอบคอบนะคะดูเอกสารอะไรต่างๆดูคนที่เข้ามาดีลงานดีลธุรกิจกับเราให้ดีค่ะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ จริงๆแล้วส้มเห็นว่าชาวมังกรหลายๆคนน่ะ มีความหวังพลังใจที่ดีมากๆนะมีความเชื่อมั่นและเป็นคนมีความเมตตาด้วยหลายๆคนน่ะเอ่อเป็นคนที่โด่งดังหรือได้รับการยอมรับในแวดวงสังคมที่ตัวเองอยู่ดีอยู่แล้วแต่ว่าความรู้สึกข้างในใจอ่ะเรารู้สึกว่า จริงๆรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราลึกๆนี่คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรารู้สึกว่าเรามีแฟนเรามีครอบครัวแต่เหมือนเราไม่มีเหมือนคนรอบข้างไม่เข้าใจเราแต่จริงๆเขาพร้อมช่วยเหลือเรานะ อาจจะเป็นความรู้สึกของเราเองลึกๆมากกว่า เออนะคะเป็นความรู้สึกของเราเองลึกๆนะคะจริงๆแล้วถ้าเราเอ่ยปากเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือเรานะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องเงินค่อนข้างกังวลในเรื่องเงินเป็นพิเศษนะคะนะแล้วก็มีภาระในเรื่องของการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเรื่องที่อาจจะต้อง ระมัดระวังดูแลในเรื่องการใช้เงินเพราะว่ามันมีภาระเข้ามาเยอะจริงๆอะนะคะนะแต่ว่าส้มคิดว่าคุณประหยัดได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ ในเรื่องของขึ้นไพ่เดอะซันหัวกลับ อารมณ์ความดื้อหรือการไม่ฟังคนรอบข้างสำคัญมากๆถ้ามีใครเตือนเราในเรื่องดีๆขอให้รับฟังและ เดอะซันหัวกลับถ้าเป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต้องระวังโรคผิวหนังจริงๆค่ะ นะคะบางคนมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับเรื่องของการเดินทาง ค่าน้ำมันรถอะไรประมาณนี้นะคะหรือกับลูกๆหลานๆก็ได้นะคะแต่ที่โดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของเวลาเจอแดดอะนะคะในเรื่องของเวลาเจอแดดเจอฝุ่นละอองอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับโรคผิวหนังเลยเพราะส่วนใหญ่จะแพ้ฝุ่นละอองหรือแพ้แสงแดดนะคะประมาณนี้เอามาดูกันที่ แหล่งพลังงานโชคลาภที่ดาวพุธส่งผลนะคะขึ้นไพ่สิบเหรียญนะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญเลยนะคะไพ่ใบนี้คือ เป็นไพ่การเงินที่ดีมากแล้วก็เป็นไพ่โชคลาภนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอประมาณซื้อไว้ติดตัวบ้างก็ดีนะคะในเรื่องการเสี่ยงโชคนะเพราะว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญเลยนะคะโชคลาภจะมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะหรืออาจจะเป็นเลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานของคุณก็ได้นะคะ และก็มาจากชาวธาตุน้ำอ่าชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ มีนกรกฎพิจิก จะเป็นลักษณะผู้หญิงที่มีความเจ้าระเบียบ มีความเก่งเก่งหลายๆด้าน แล้วก็มีความเจ้าระเบียบนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณอาจจะเป็นคุณแม่ ภรรยา พี่สาวน้องสาวอะไรประมาณนี้ หรือเจ้านายก็ได้นะคะ เป็นเลขที่เขาชอบ หรือเลขที่เกี่ยวกับเขานะคะ ที่นำโชคลาภมาให้เรานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวมังกรนะ ขอให้ชาวมังกรทุกท่านมีความร่ำรวยนะคะสำเร็จนะคะในการทำงานมีโชคลาภแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ